มาเรามาต่อที่ตำนานดอกบัว chapter 3กันดีกว่า <coughs> อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเคยแค่มารับของแต่ยังไม่เคยเล่นและไม่เคยรู้ว่าจะเล่นยังไงอ่ะใช้ไปก่อน เราต้องอัพ candy ได้ไหม candy ก็ไม่ได้อัพ เวลขึ้นมาสองเท่าไม่ใช่สองเท่าเขาเรียกสองระดับ มาต่อ ระดับนี้ยังไง อ่ะตำนานดอกบัว chapter 3มา นี่ด่านนี้น่าจะเน้นอ๋อด่านนี้น่าจะเน้นเก็บเยลลี่แหละ อ๋อโอเคมันมีตรงนี้ให้เหยียบด้วย น่าจะหลายชิ้นละ อุ้ยไม่ถึง ขอเริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะ คุ้มปะเนี่ยมันต้องเสียตั๋ว เนี่ยพอมันพลาดนิดเดียวจะเริ่มใหม่ตลอดเลยอ่ะมันต้องเหยียบอันนี้ด้วยนะ เหยียบได้กี่ทีอ่ะเป็นทีเดียวอ๋อ โอเคไม่พลาดละ อันนี้ก็เหมือนเดิมน่าจะแค่สะสม เขาเรียกว่าอะไรสะสมไข่มังกรเนาะไม่ใช่ไข่มังกร ไม่รู้แต่ละ chapter เรียกเหมือนกันหรือเปล่า แล้วก่อน เนี่ยจอตกอีกแล้ว ต้องวางอย่างนี้ต้องวางอย่างนี้จำไว้ เนี่ยเราควรจะใช้ skill ตรงนี้ปะ เราควรจะใช้ skill ตรงเมื่อกี้ แต่ณจังหวะไม่ตรงเดี๋ยวรออัพไอ้นี่ก่อน อ๋อมันคือความสามารถของคุกกี้คือมัน เหยียบเราไม่รู้ไงเพราะว่า <laughs> เราไม่เคยเล่นตัวนี้ ไม่กล้ากระหยิบกลัวพลาดขวดเลือด เก็บเยลลี่ไม่ค่อยเก่งซะด้วย เริ่มกระตุกละเริ่มกระตุกให้เห็นละ ดูในกล้องจะเห็นไหมอะ ในกล้องปรับเป็น60เฟรมนะ อุ้ย เมื่อกี้โหลดพลาดจริงๆพลาดเองส่วนตัวโง่เอง คนโง่ๆแบบนี้ไม่ควรเล่น <laughs> ไม่ใครๆก็เล่นได้เกมอะเนาะ โอ้ย จะตายละ น่าจะต้องอัพความสามารถของด่านก่อนเนี่ยเยลลี่เยอะแยะเลยอะ เราจะปลด chapter 3ได้ปะเนี่ย เราจะปลด chapter 4ได้ไหม น่าจะต้องแยกละ เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาไปเล่นเอง เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ เอ้ย แต่รอบนี้ไม่กระตุกเลยแฮะ หรือเกมมันอัพแล้ว เพราะทุกครั้งที่มันอัปเดตอะ ทุกด่านที่เล่นจะกระตุกตลอด จะอัดหรือไม่อัดยังไงก็มันก็กระตุก ไม่รู้เป็นไร ก็เลยตั้งกล้อง โอเค ปลดได้หรือยัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาข้ามได้ มา chapter 4 ต่อเนื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นเองทีหลัง นี่ไงตัวไฮไลท์เรามาละ ใช้สมบัติตามเขาไปก่อน เอ้ยนี่เดียวเลเวล 1เองอะเราขอใช้ของเราแล้วกัน <laughs> นี่หมีนั่นน่าจะเยอะนะ ไม่ใช่เขาเรียกหมีอะไร หมีลุงอะมา เดี๋ยวจบตรงนี้เราจะปิดการอัดละ มันไม่ดูดเยลลี่หมีลุงให้อะ หมีลุงต้องดูดเองนะ เดี๋ยวมันจะต้องอัพความสามารถแน่ๆเนี่ยอ๋อ น่าจะต้องอัพความสามารถกระโดด มันน่าจะมีความสามารถกระโดดให้ในช่องอัปเดต เห็นไหม สูงๆอ่ะ เอาไว้ได้แค่นั้นเหรอ เนี่ยมันจะต้องได้อีก step หนึ่งนะ ถ้าได้ step หนึ่งอ่ะ คิดว่ามันน่าจะให้เราอัพอีก step หนึ่งเฮ้ย เมื่อกี้เกือบโดนนะเนี่ย แต่ตรงตอนเก็บไอ้เนี่ยค่อนข้างเก็บยากนะ มันไม่รู้อ่ะ มันกระโดดไปอีก step หนึ่งแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ชินตัวมันใหม่อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ละ เฮ้ย รอดปะเนี่ย เฮ้ย หัวใจจะวาย ลุ้นลุ้นลุ้น เนี่ยมันต้องอีก step หนึ่งอะถ้าได้ step หนึ่งแล้วมันจะต้องเก็บข้างล่างได้ด้วย แล้วก็เก็บข้างบนได้ด้วย น่าจะต้องอัพ จริงๆเราควรจะไปดู mission กับไอ้เมื่อกี้ก่อนนะ เห็นไหม mission มันคือเก็บหมีลุงด้วยอะเราไม่ควรจะมาเล่นเลย เราควรจะอ่านก่อนที่จะเล่นนะ แต่เราไม่ได้อ่านเลย เราเล่นก่อนแล้วค่อยอ่านทีหลัง เนาะ เราตื่นเต้นกับของใหม่ไง เราก็เลย <laughs> เล่นก่อนแล้วค่อยอ่านกลับไปอ่านทีหลัง อันนี้เป็น preview แล้วกันนะ อ่ะ preview ซึ่งไม่รู้จะมีใครดูหรือเปล่า อัดไว้ขำๆ เขาย้อนกลับมาดูก็ตลกดี อันนี้ขนาดยังไม่ได้ buff อะไรนะ ก็ 400 ล้านแล้วก็โอเคนะ คือปกติมันคือคะแนนปกติอยู่ละ เราไม่ได้ไลฟ์นะ เราอัดแล้วเดี๋ยวเนี่ยเริ่มเห็นความกระตุกของเกมแล้วนะ เริ่มแล้วนะ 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 เราไม่ขึ้นข้างบนวะ เราก็ลืมเหมือนกันว่าทำไมเราไม่ขึ้นข้างบน ความกระตุกเริ่มมาละ ความร้อนก็เริ่มมาละ เพราะปิดพัดลม พัดลมเสียงดังมาก โอ้ย หมีรุ้ง จะตายแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาดู เขาเรียกว่าอะไรอะ mission ก่อน mission ใช่ไหม mission นี่ไง ไม่ใช่ดิ ที่มัน up อะ มัน up ตรงไหนอะ อันนี้แผ่นนี้ไม่ต้อง up เหรอ อ๋อ นี่ไงไข่ นี่ไงไข่ เขา up บนกับกลางกัน บนสุดกลางกลาง เนี่ยเราน่าจะต้อง up ก่อน อันนี้อะไรอะ แยกร่างเยลลี่หมีสายรุ้ง อ๋อ หมีสายรุ้งหั่นครึ่งเหรอ น่าจะมีสายรุ้งหั่นครึ่ง เอฟเฟกต์ 4 ล้านคะแนนก็เยอะนะ หมีรุ้งชิ้นละ 4 ล้าน ทำให้เยลลี่แตกตัวในอัตรา 50% ก็ถือว่าน่าจะทุกรอบเลยนะ อันนี้อะไรอะ ก่อนโฟกัสไม่โฟกัสล่ะ ตามนี้นะ น่าจะเข้าใจเอา ไม่ต้องอธิบายหรอก อธิบายยิ่งเหมือนแบบ ดูไม่ฉลาดเลย อ่ะ ไปอ่านละกัน เอาไปอ่านกูไม่ต้องมาดูนี่ก็ได้เนี่ย กู <laughs> เล่นเองก็ได้ อ่ะ ดู อันนี้อะไร อันนี้อัพไหนก่อน อัพบนกับล่าง บนสุดกลาง บนสุดล่าง ล่างกลาง เพิ่มขนาดของวงแหวน เวทมนต์เล็กน้อย อ๋อ น่าจะเป็นการดูดเยลลี่แหละ เมื่อกี้ ด่านเมื่อกี้เยลลี่มันเยอะ น่าจะเอาไว้ดูดเยลลี่ เพิ่มคะแนนเยลลี่ที่ถูกดูด โอเค เพิ่มขนาดวงแหวน เวทมนต์อย่างมาก อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ เพิ่มขยายวงแหวนเวทมนต์นั่นแหละ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราซูมกลับมาหน้าเดิมก่อน โอเค กี่โมงละ เราอัดมาต่อเนื่องครึ่งชั่วโมงละ โอเค จบ